บทที่ 842 พันธมิตร ข้าอยากได้ยินจากฝ่าบาทเราจะกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าของเรา ฉันต้องการประกาศให้คนทั้งตระกูลรู้ว่ามนุษย์จะเป็นเพื่อนนิรันดร์ของตระกูลฮัวหลี่ ถังซันกลับคืนสู่ทะเลแมกมา มนุษย์ชนะ ไม่มีทางลี่หยางคิงจะพ่ายแพ้จริงๆเหรอ เมื่อเห็นถังซานกลับมาพร้อมกับหัวหน้าฮัวหลี่ก็มีการอภิปรายกันในหมู่เผ่าฮัวหลี่ ถังซานและผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่เพิ่งมาถึง และเสียงหัวเราะดังก้องเหมือนระฆังสีเงิน หญิงสาวที่มีรูปร่างดีกระโดดขึ้นไปหาถังซาน บีบใบหน้าของถังซาน มนุษย์เจ้าชนะแล้วจริงๆ ฉันชื่อฮั่วหลิงเอ๋อเจ้าชื่ออะไร เป็นฮั่วหลิงเอ๋อที่เพิ่งเกลี้ยกล่อมหัวหน้าเผ่าฮั่วหลี่ให้ปล่อยให้ถังซานและราชาลี่หยางยุติข้อพิพาทด้วยตนเอง นอกจากเสี่ยวอู่แล้วผู้หญิงคนสุดท้ายที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับถังซานคือหูเลียน่าเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่แอบแฝงของหลิงเอ๋อถังซานก็ตกตะลึงและไม่ต่อต้าน ระเบิดสีแดงจากแก้มขาวของถังซาน หลิงเอ๋ออย่าทำตัวโง่เขลานี่คือมงกุฎของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และเป็นแขกผู้มีเกียรติที่สุดของตระกูลฮั่วหลี่ของเรา หัวหน้าตระกูลฮั่วหลี่ดุอย่างโกรธจัด ปู่ของเธอดูโกรธจริงๆฮั่วหลิงเอ๋อทำหน้าและกลับชาติมาเกิดและจากไปพร้อมกับรอยยิ้ม ถังซานลูบไล้ใบหน้าที่ฮั่วหลิงเอ๋อบีบอยู่ตอนนี้ รู้สึกร้อนวูบวาบแต่เขาไม่รู้ว่ามันแดงหรือ ฮึม ฮึม ชาวฮัวลี่กระแทกคทาวอลแคนอย่างหนักกับพื้นหลายครั้ง และคนฮัวลี่ที่ส่งเสียงดังในสนามก็เงียบไปในทันที ฉันผู้เฒ่าแห่งตระกูลฮัวหลี่ทำสัญญาภายใต้การเป็นพยานของคทาวอลแคนฉันเผ่าฮัวหลี่ต้องการทำพันธสัญญากับมนุษย์ เป็นเพื่อนที่ดีตลอดไปให้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในอนาคตเมื่อผู้กอบกู้มนุษยชาติมาถึง เผ่าของเราควรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยให้มนุษยชาติไปถึงจุดสูงสุดและช่วยให้ดาวบรรลุอาณาจักรแห่งทวยเทพ หากคำสาบานนี้ผิดเปลวเพลิงจะแผดเผาหัวใจ อัญญประกาศคู่ ผู้เฒ่าของตระกูลฮัวหลี่เปล่งเสียงของเขาและสัญญาอย่างจริงจังกับคนฮัวหลี่หลายพันคนหน้าคทาวอลแคน ขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของปรมาจารย์ มนุษย์ในปัจจุบันอ่อนแอเกินไปและเราไม่ต้องการให้เผ่าฮัวหลี่ทำอะไรเพื่อเรา เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์มีรากฐานที่แน่นอนในอนาคต ฉันจะรบกวนผู้เฒ่า ใบหน้าของถังซานก็เต็มไปด้วยลมฤดูใบไม้ผลิเช่นกัน ด้วยพันธมิตรที่ทรงพลังของเผ่าฮัวหลี่แผนของแท้งซานในอีกหลายร้อยปีต่อมามีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีกว่า แล้วมนุษย์ชนิดใดจะมาหาเราในอนาคต และเราควรเลือกที่จะสนับสนุนพวกเขาหรือไม่ หัวหน้าเผ่าฮัวลี่ถาม ถังซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งยกมือขึ้นและปัดเข้าไปในช่องว่าง และอักขระสีทองขนาดใหญ่สองตัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้น เมื่อมีผู้กุมคำสองคำนี้ในฐานะผู้มีอำนาจมาที่ตระกูลฮัวลี่เพื่อขอความช่วยเหลือ โปรดขอให้ปรมาจารย์ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และคำสีทองสองคำก็เขียนว่าฮานไฮ ในถ้ำฮั่วหลิงเอ๋อกำหัวใจของเธอไว้อย่างเขินอาย เมื่อได้ยินเสียงตะโกนดังก้องไปทั่วโลกนอกถ้ำ เธอรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพราะมนุษย์คนนั้น จุดประสงค์ของราชาลี่หยางที่จะมาที่แมกมาชีไห่ในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อช่วยให้เขาบรรลุสถานะของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ด้วยพลังของคทาวัลแคนแต่ยังเพื่อแต่งงานกับฮั่วหลิงเอ๋อเจ้าหญิงตัวน้อยของเผ่าฮัวหลี่ วัวแก่กินหญ้าอ่อนตามสัดส่วนอายุคนฮั่วหลิงเอ๋อโตแล้วถ้าจะให้หล่อนแต่งงานกับราชาลี่หยางก็เหมือนกับเด็กสาวอายุ18ในโลกมนุษย์ที่แต่งงานกับชายชรา ฮั่วหลิงเอ๋อไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อขององค์การแต่งงานทางการเมืองต้องขอบคุณการมาถึงของถังซานเธอจึงรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ ภายนอกถังซานไม่เพียงแต่มีระดับการฝึกฝนที่สูงมากแต่รูปลักษณ์ของเขายิ่งพิเศษและเย่อหยิ่งแม้แต่ปู่ที่เคารพนับถือที่สุดของเขายังเรียกเขาว่าเทพสมุทรและฮั่วหลิงเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะแอบหวังถังซาน ท่านผู้เฒ่าในเมื่อพันธสัญญาระหว่างสองเผ่าของเราได้ถูกสร้างขึ้นฉันจะไม่อยู่นาน หลังจากที่ผู้เฒ่าของตระกูลฮัวหลี่เผชิญหน้ากับคทาวัลแคนและประกาศการเป็นพันธมิตรกับผู้คนในตระกูลฮัวหลี่ถังซานอาศัยอยู่ในแมกมาชีไห่มานานกว่า1 เดือน เหตุผลที่ถังซานอยู่ในทะเลแดงของหินหนืดเป็นเวลานานในด้านหนึ่งคือการอวยพรคทาวัลแคนซึ่งคทาวัลแคนในเวลานี้อยู่ในสภาพที่เฉื่อยชาในอดีตและได้คืนมาความฉลาด ในทางกลับกันถังซานใช้สำหรับการรักษาแม้ว่าเขาจะเอาชนะราชาลี่หยางได้แต่อาการบาดเจ็บของเขาก็รุนแรงมากเช่นกันและจนถึงวันนี้เขายังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่ถังซานไม่กล้าที่จะอยู่ในทะเลแดงของหินหนืดอีกต่อไป แม้ว่าถังซานจะเป็นชายร่างใหญ่แม้ว่าชายตรงจะเป็นคนตรงแค่ไหนก็ตามเมื่อเผชิญกับพฤติกรรมอันหรูหราของฮั่วหลิงเอ๋อเขาก็ยังสามารถเห็นสิ่งหนึ่งหรือสองอย่าง ในสมัยของแมกมาชีไห่ชาวฮัวหลี่ทุกคนเรียกถังซานว่ามงกุฎแห่งท้องทะเลด้วยความเคารพเมื่อพวกเขาเห็นถังซานมีเพียงฮั่วหลิงเอ๋อเท่านั้นที่ตะโกนเหมือนเหมยกงจือ แม้ว่าผู้เฒ่าตระกูลฮัวหลี่จะดุเธอฮั่วหลิงเอ๋อก็ยังไปตามทางของเขาเอง ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพฤติกรรมที่คลุมเครือของฮั่วหลิงเอ๋อที่มีต่อถังซานกลายเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆบทที่843กลับสู่ทวีปนางฟ้าเมื่อเช้านี้ที่ถังซานกำลังอาบน้ำอยู่ฮั่วหลิงเอ๋อก็แอบเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยบอกว่าเธอต้องการอาบน้ำให้แทงซานซึ่งทำให้แทงซานกลัวที่จะทำลายมัน ราชาแห่งเทพเจ้ารุ่นหนึ่งแทงซานเจ้าของเทพคู่จริงๆแล้วกลัวเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆและหนีไป 3,000 ไมล์ ระหว่างหลบหนีถังซานได้ร้องขอความเมตตาจากเหมยกงจือภรรยามันไม่ใช่ความผิดของฉันไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้เพื่อสามีของฉัน ในสมัยก่อนในอาณาจักรเทพถังซานแค่มองไปที่เทพธิดาอื่นๆและเมื่อเขากลับบ้านเขาจะถูกโจมตีโดยเสี่ยวอู่แต่ในชีวิตนี้เสี่ยวอู่มีสายเลือดของเสือขาวดังนั้นเขาคงจะตีคนขึ้นโหดขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ถังซานรีบออกจากทะเลแมกมาชีไห่ก่อนที่อาการบาดเจ็บจะหายดี เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถังซานมองข้ามอาณาเขตของตัวเอง เป็นเวลากว่า3 วันแล้วตั้งแต่เขาออกจากทะเลมักมาจิ แน่นอนว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลสามารถขยายให้ใหญ่สุดได้เฉพาะในมหาสมุทรเท่านั้น อาการบาดเจ็บของถังซานในทะเลแมกมาที่หายยังไม่หายดี แต่ในช่วง3 วันที่ผ่านมาทุกคนหายดีแล้ว ในสายตาของถังซานค่อยๆกลายเป็นมหาสมุทรที่ไม่สมบูรณ์อีกต่อไป เกาะเล็กๆปรากฏขึ้นทีละเกาะตามด้วยทวีปที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในทันที ทวีปนางฟ้าฉันกลับมาแล้ว ถูกต้องดินแดนเบื้องหน้าเขาคือทวีปนางฟ้า หลังจากครึ่งปีในที่สุดถังซานก็ข้ามมหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมด จากจักรวรรดิเทียนยูที่ปลายด้านหนึ่งของทวีปนางฟ้าไปยังจักรวรรดิริเช่นที่ปลายอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ได้ล่มสลายแล้ว ในด้านสว่างจักรพรรดิเทียนหยางเป็นจักรพรรดิอันดับหนึ่งของดาวฟ้าหลานและอาณาจักรริเช่นถูกจักรวรรดิเทียนยูปราบปรามมาหลายปีแล้วและในที่สุดก็รอโอกาสที่จะได้เมืองกลับคืนมา แท้งซานลงจอดบนทวีปนางฟ้าจากปากชายฝั่ง และในขณะที่ลงจอดเนื่องจากผลกระทบของแรดในร่างกายของเขา เขาค้นพบว่าโชคของทวีปนางฟ้าได้ฟื้นตัวขึ้นอย่างมากในเวลานี้ ช่างเป็นอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังคงรวมชะตากรรมของดาวฟ้าหลันกับทวีปนางฟ้า ถังซานเทพแห่งท้องทะเลรู้สึกขุ่นเคืองอย่างยิ่งในใจของเขา และในขณะนี้ห่างจากแท้งซานประมาณ 300 เมตร กลุ่มวิญญาณรูปเพชรกำลังไล่ตามและฆ่าเด็กผู้ชายที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่มีหลังคาสีฟ้าบนหัวของเขาและร่างกายสีฟ้าทอง นี่คือถังซานสงสัยเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจหน้าผากของแท้งซานก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับมงกุฎนกยูงสีทอง และใช้การเปลี่ยนแปลงของนกยูงลำดับที่10ในทันทีเพื่อร่างพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กเพื่อซ่อนตัว วิ่งมาดูกันว่าคุณจะวิ่งได้ที่ไหน ตระกูลของราชาต้นไม้สีน้ำเงินทอง จะถึงวาระในวันนี้ เด็กชายหลังคาสีน้ำเงินซึ่งได้รับบาดเจ็บทั้งตัวถูกไล่ตามเป็นเวลา10 วันเมื่อเห็นว่าเขากำลังจะไปถึงมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขายังคงถูกจับโดยคนของคิงคองสวรรค์ที่ไล่ตามเขา ขณะที่เขาสิ้นหวังมือใหญ่คู่หนึ่งก็ดึงเขาเข้าไปในพื้นที่แปลกๆคนนั้นอยู่ที่ไหน เป็ดที่ปรุงสุกแล้วบินหนีไปและวิญญาณวัชระ2-3ตนที่คอยไล่ตามไล่ฆ่าก็โกรธจัดในทันที พวกเขาค้นหาและค้นหาแต่ก็ยังไม่พบเงาของชายหนุ่ม และมือใหญ่คู่นั้นที่ช่วยเด็กชายคนนั้นคือถังซานซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่เล็กพื้นที่เล็ก หลังจากยืนยันว่าวิญญาณเพชร2-3ตัวได้ไปไกลแล้วถังซานก็พาเด็กชายออกจากมิติที่ต่างกัน คุณเป็นใครทำไมคุณถึงต้องการช่วยฉัน เด็กชายมองไปที่ถังซานผู้ช่วยให้รอดที่อยู่ข้างหน้าเขา แต่ก็ยังถามอย่างระมัดระวัง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร คุณแค่ต้องรู้ว่าฉันช่วยคุณไว้ เนื่องจากราชาลี่หยางถังซานไม่มีความรักต่อมอนสเตอร์วิญญาณแม้แต่น้อย เหตุผลที่เขาเลือกช่วยชีวิตเด็กกระถินสีน้ำเงินก็คือ เขาไม่ชินกับการกลั่นแกล้งคนตัวเล็กกับคนตัวใหญ่และคนพาลตัวใหญ่ตัวเล็ก เป็นความสามารถอะไรที่ช่วยฉันได้ ไม่ต้องพูดถึงว่านายช่วยฉันไม่ได้ ถ้านายมีความสามารถไปช่วยเผาต้นไม้ทองคำของเราให้หมด หลังจากที่เด็กชายพูดจบก็มีเลือดสีน้ำเงินทองไหลออกมาจากปากของเขา และผิวหนังของเขาก็มีรอยย่นมากขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นกับวิญญาณปีศาจหมายความว่าชีวิตของเขาไม่นาน ใช่ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้จริงๆจิตสำนึกของคุณถูกทำลายโดยคนที่อย่างน้อยก็ถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้จริงๆหลังจากที่ถังซานตรวจสอบร่างกายของเด็กชายอย่างรอบคอบแล้ว เขาก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามหากคุณสามารถบอกตัวตนของคุณได้ ฉันก็ยินดีที่จะช่วยตระกูลต้นไม้ทองคำที่คุณโทรหา ถังซานกล่าวเสริม เมื่อเห็นถังซานพูดเช่นนี้เด็กชายก็กระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้นราวกับกลับมาสว่างอีกครั้ง หากเป็นเช่นนั้นเจ้าจะกลับไปไม่ได้ฉันเป็นลูกชายโดยตรงของหัวหน้าตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง วันนี้ตระกูลคิงคองสวรรค์อาศัยการมีอยู่ของจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์มากดดันพวกเราทุกตระกูลและเมื่อ10 วันก่อนยังส่งคนในตระกูลออกไปข้างในที่แข็งแกร่งกำลังล้อมข้าอยู่ บทที่ 844หลังจากที่เยาวชนของตระกูลต้นไม้ทองคำเล่าถึงการกดขี่ของเผ่าต้นไม้ทองคำโดยเผ่าเพชรเขาก็จากไป และความปรารถนาสุดท้ายของเขาคือให้ถังซานใช้ตัวตนของเขาเพื่อช่วยให้กลุ่มต้นไม้ทองคำลุกขึ้นยืนในเมืองคิงคอง เมื่อเผชิญกับคำขอของเขาถังซานก็ตกลงที่จะไม่บุกเข้าไปในกลุ่มวิญญาณและสัตว์ประหลาดแต่เพียงเพื่อแสวงหาความยุติธรรมของเขาเองสำหรับเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอ หลังจากปลอมตัวแท้งซานก็มีหน้าตาและออร่าเหมือนกันทุกประการกับเด็กชาย และในขณะเดียวกันชื่อปัจจุบันของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นหลานเสี่ยวของเด็กชายด้วย เมืองคิงคองเป็นเมืองหลักที่ใกล้ที่สุดในจักรวรรดิริเชนไปจนถึงมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด เริ่มจากปากทะเลใช้เวลาเพียง3 วันก็ว่าที่แท้งซานจะมาถึงประตูเมืองคิงคอง เช่นเดียวกับเมืองเคอรี่เมืองคิงคองเป็นเมืองหลักที่ค่อนข้างห่างไกลแต่ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเมืองหลักที่ค่อนข้างห่างไกลแต่ก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเมืองเคอรี่เนื่องจากจักรพรรดิคิงคอง เพียงรอบประตูเมืองมีหลายร้อยเผ่าพันธุ์อยู่แล้วขณะที่ถังซานกำลังแยกแยะเผ่าพันธุ์เหล่านี้ทีละคนเขาพบว่ามีดวงตาแปลกๆหลายคู่ที่จ้องมองมาที่เขา เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาถูกค้นพบถังซานแอบคิดไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นด้วยระดับการฝึกฝนของฉันในปัจจุบันแม้ว่าฉันจะเป็นราชาคิงคองหากฉันไม่ใส่ใจเป็นพิเศษฉันก็จะไม่สามารถค้นพบอัตลักษณ์มนุษย์ของฉันได้ แต่ถังซานไม่ได้ตื่นตระหนกเขายังคงเดินผ่านประตูเมืองในขณะที่เขาเพิ่งทำไปมองเห็นเผ่าพันธุ์ของกอบลินที่กำลังมาและไป และหลังจากเข้าสู่เมืองคิงคองถังซานพบว่ากลุ่มคนกำลังติดตามเขาอยู่จริงๆถังซานเดินเข้าไปในทางตันในขณะที่หันกลับมา คนนั้นไปไหนฉันแค่เห็นเขาเดินเข้ามาหนึ่งในคนที่ติดตามถังซานถามคุณเป็นใครแล้วคุณตามฉันมาทำไมเมื่อพวกเขางุนงงถังซานก็ปรากฏขึ้นข้างหลังทุกคนและปิดกั้นทางออกเดียวทันทีที่จิตใจเคลื่อนไหวคลื่นพลังงานหลายคลื่นก็โจมตีผู้คนเหล่านั้น นายน้อยไว้ชีวิตนายนายน้อยเป็นนายที่ส่งฉันมาตามหานายน้อยนายไม่รู้หรอกนายน้อยในช่วง10 วันที่นายหายไปเผ่าต้นไม้ทองคำเผ่ากำลังตามหาเธออาจารย์ถึงกับไปหาเจ้าเมืองรัฐบาลต้องการใครสักคนแต่ฉันถูกทุบตีและฉันยังนอนอยู่บนเตียง ไม่กี่คนที่ติดตามถังซานเห็นถังซานโจมตีคุกเข่าลงบนพื้นพร้อมๆกันถอดหมวกที่อยู่บนหัวของพวกเขานั่นคือตระกูลต้นไม้ทองคำโอ้ในเมื่อเจ้าตามหาข้าทำไมเจ้าถึงจำข้าไม่ได้เมื่อพบมันแต่เจ้าต้องการตามข้า ถังซานไม่เชื่อคำพูดข้างเดียวของคนหลายคนนายน้อยเจ้าควรรู้เรื่องนี้มากที่สุดเนื่องจากเจ้าทำร้ายลูกนอกสมรสของราชาแห่งตระกูลคิงคองครั้งสุดท้ายตระกูลคิงคองทั้งหมดต้องการกำจัดคุณโดยเร็วที่สุด ใช่นายน้อยตอนนี้มีคนมากมายเหลือเกินเรากล้าดียังไงที่จำกันได้เราจัดการได้เพียงคนเดียวจากตระกูลฮุยเพื่อค้นหาผู้อาวุโส 2-3 คนเพื่อคุ้มกันคุณและพวกเรา 2-3 คนมีหน้าที่ติดตามคุณท่านนายน้อยแล้วท่านจะไม่พบมันอีก ชาวต้นไม้ทองคำหลายคนอธิบายให้ถังซานฟังทีละคน หลานเสี่ยวเจ้ากลับมาแล้วแม่เป็นห่วงเจ้าเมื่อถังซานกำลังจะตั้งคำถามบุคคลผู้มีอำนาจหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นรอบตัวเขาและผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในหมู่พวกเขาคือสตรีราชาปีศาจระดับกลางรีบวิ่งไปหาถังซานและกอดเขาแน่นในอ้อมแขนของเขา ตอนนี้ถังซานสามารถแน่ใจได้ว่าสัตว์ประหลาดตัวน้อยของตระกูลต้นไม้ทองคำไม่ได้โกหกเขา เมื่อเขาถูกเข้าใจผิดโดยเจ้าหญิงหลานจินชูว่าเป็นลูกชายของเขาดวงตาของแท้งซานก็น้ำตาไหลออกมาสองแถว หากสิ่งที่ถังซานขาดมากที่สุดคือปัญญาและความแข็งแกร่งแล้วสิ่งที่เขาขาดมากที่สุดก็คือความรักของแม่ ในชีวิตแรกของเขาถังซานรู้เพียงว่าเขาเติบโตขึ้นมาในตระกูลถังแต่เขาไม่รู้ว่าใครเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดของเขา ชีวิตที่สองอยู่ในทวีปโต้หลัวเมื่อถังซานเกิดอาหยินเป็นผู้เสียสละดังนั้นแท้งซานจึงไม่ได้สัมผัสกับความรักของมารดาในวัยเด็กของเขาและในอาณาจักรเทพถังซานไม่ได้ติดตามอาหยินเป็นเวลานานเพราะเขายุ่งกับกิจวัตรประจำวัน รุ่งที่สามอยู่ในดาวฟ้าหลานและมารดาผู้ให้กำเนิดของถังซานถูกปีศาจเป็นทาสและถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเขา ดังนั้นเมื่อเจ้าหญิงหลานจินซูโอบกอดถังซานรู้สึกถึงความรักของแม่ที่เสียไปนานและในขณะที่เขารู้สึกประทับใจจริงใจจริงราวกับว่าตอนนี้เขาคือหลานเสี่ยวไม่ใช่ถังซาน แม่ผมทำให้แม่เป็นห่วงถังซานกล่าวโดยไม่รู้ตัวในขณะเดียวกันก็กอดราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินอย่างแน่นหนา บทที่ 845 เมื่อแท้งซานเห็นราชาต้นไม้ทองคำเป็นครั้งแรก ราชาต้นไม้ทองคำกำลังนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล หลังจากทักทายกันถังซานก็รับหน้าที่หลานเสี่ยวซึ่งเป็นทายาทคนต่อไปของปรมาจารย์ตระกูลต้นไม้ทองคำและนำกลับไปที่บ้านของบรรพบุรุษของต้นไม้ทองคำตระกูลต้นไม้ทองคำและเผ่าคิงคองมีความขัดแย้งอยู่เสมอและเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วหลานเสี่ยวมีแรงจูงใจมากขึ้นและทำร้ายลูกชายของปรมาจารย์ของเผ่าคิงคองด้วยเหตุนี้เผ่าคิงคองใช้ประโยชน์จากทีมในการขับกลุ่มต้นไม้ทองคำออกจากเมืองคิงคอง แต่ราชาต้นไม้สีฟ้าทองนั้นชัดเจนมากในใจยังไม่ทราบว่าลูกชายของเขาอยู่ระดับไหนเขาอยู่ระดับเทพเราอาจจะเอาชนะนายน้อยของตระกูลคิงคองที่อยู่แล้วที่จุดสูงสุดของจอมมารนี่มันตระกูลคิงคองชัดๆเล่นถูกและผิด ดังนั้นหลังจากที่ไม่พบผู้สืบทอดเป็นเวลาหลายวันราชาต้นไม้ทองคำได้รวบรวมความกล้าที่จะไปหาบุคคลสำคัญของเผ่าคิงคองแต่เขาไม่ได้คาดหวังให้ใครมาถึงแต่เขาเกือบจะทรุดตัวลงในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองคิงคอง เมื่อเห็นว่าลูกชายของเขายังคงยืนอยู่ข้างหน้าเขาอาการบาดเจ็บของราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินดูเหมือนจะหายเป็นปกติในทันทีและเขาก็ยืนขึ้นโดยตรง ครอบครัวมีความสุขครบเครื่องจริงๆแต่ฉากแบบนี้เกรงว่าจะไม่มีอีกในอนาคตเกรงว่าจะไม่มีอีกในอนาคต เมื่อบ้านบรรพบุรุษทั้งหมดของตระกูลต้นไม้ทองคำยิ้มแย้มแจ่มใสการมาถึงของแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็ทำลายทุกอย่าง คนที่มาเป็นศิษย์สายตรงของจักรพรรดิคิงคองคนปัจจุบันและเขายังเป็นพี่ชายของนายน้อยของตระกูลคิงคองซึ่งแซงทำเป็นได้รับบาดเจ็บจากหลานเสี่ยวมาก่อน หลานเสี่ยวเจ้ามาทำอะไรในบ้านบรรพบุรุษของข้าทำไมเจ้าวางแผนจะทำลายล้างตระกูลบลูโกลทรีของข้าเจ้าไม่กลัวข้าไปแจ้งความต่อศาลบรรพบุรุษหรือ ราชาแห่งต้นไม้ทองคำลากร่างที่บาดเจ็บสาหัสของเขาและดูกู่หลาน กู่หลานยิ้มอย่างดูถูกเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยามจากผู้บังคับบัญชาไปสู่ผู้ด้อยกว่า คุณยังต้องการให้ฉันทำลายตระกูลต้นไม้ทองคำของคุณหรือไม่คุณมีกี่เผ่าในหัวใจของคุณ ฉันมาที่นี่เพื่ออะไรอื่นแต่เพื่อล้างแค้นให้กับพี่ชายที่ได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าเด็กน้อยของหลานเสี่ยวไอ้สารเลวไม่กล้าที่จะต่อสู้และฉันไม่รังเกียจที่จะฆ่ากลุ่มของเขา เมื่อเห็นกู่หลานหญิงพยองต่อหน้าเขาหัวใจของแท้งซานก็ร้อนรุ่มด้วยความโกรธแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ร่วมกับตระกูลของราชาต้นไม้ทองคำสีน้ำเงินมาเป็นเวลานานแต่เขาชอบบรรยากาศครอบครัวแบบนี้มากดังนั้นเขาจะไม่มีวันปล่อยให้กู่หลานทำลายความงามนี้ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้คนอื่นๆไม่รู้เกี่ยวกับกู่หลานดังนั้นถังซานจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าในการแข่งขันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาคู่ต่อสู้ในชุดเกราะเต็มตัวที่แมวใหญ่เอาชนะได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ใดๆอยู่ข้างหน้าเขา ดูเหมือนนะว่าหลังจากผ่านไปหลายปีเขาได้ทะลวงไปถึงระดับเทพแล้วและตอนนี้เขาควรจะอยู่ในระดับกลางของราชาปีศาจถังซานคิดในใจจากนั้นถังซานก็ก้าวไปข้างหน้าและพูดเสียงดังที่กู่หลานต่อหน้าเขา เพียงเพราะคุณต้องการที่จะแก้แค้นทำไมคุณไม่ไปเรียกพี่ชายของคุณพร้อมๆกันคุณสองคนแล้วฉันจะทุบตีพวกเขาด้วยกัน สำหรับสำนวนของถังซานคนที่ตอบสนองมากที่สุดไม่ใช่กู่หลานแต่เป็นราชาต้นไม้ทองคำและเจ้าหญิง ตามความเห็นของพวกเขาเด็กคงเสียสติไปแล้วในช่วง10 วันนับตั้งแต่เขาหายตัวไป แอร์และมันสายเกินไปที่จะซ่อนแล้วทำไมเขาถึงส่งเขาไปที่ประตูด้วยตัวเอง 5555 น้ำเสียงช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินฉันอยากเห็นเธอแข็งแกร่งแค่ไหน กล้าดียังไงถึงกล้าพูดเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ ดวงตาของกู่หลานได้เปลี่ยนจากการดูถูกครั้งก่อนเป็นตาปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า หอกในมือของกู่หลานยกขึ้นและขว้างไปทางแท้งซานอย่างดุเดือดแต่หลังจากที่หอกพุ่งออกไปมันก็หายไปแต่ในชั่วพริบตามันก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและตำแหน่งอยู่ตรงหน้าถังซาน ตาเทพแห่งไฟฟ้านั่นคือทั้งหมดผมเห็นมือขวาของแท้งซานยกขึ้นเล็กน้อยและผิวสีน้ำเงินทองเดิมเปลี่ยนเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ ร่างทองคำเปลี่ยนไปและหอกเทพไฟฟ้าซึ่งมีท่าทางสง่างามของกู่หลานก็กระดอนกลับมาโดยตรงภายใต้การปะทะกับแขนที่ได้รับพรร่างทองคำของถังซาน สิ่งล่อใจกู่หลานไม่กล้าที่จะประมาทในแผนเดิมของเขาหลานเสี่ยวอาจสามารถรับการโจมตีนี้ได้แต่ก็ต้องใช้พลังศักดิ์สิทธิ์มากมายทำไมมันจึงง่ายที่จะได้รับ เขาอดไม่ได้ที่จะคิดในใจว่าพี่ชายขี้โกงของฉันไม่ได้เล่นกับฉันเขาไม่ได้พูดว่าหลานเสี่ยวเป็นคนเสียเปล่าและเขาแพ้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เนื่องจากพวกเขาได้ต่อสู้กันไปแล้วจะไม่มีการล่าถอยได้อย่างไรจักรพรรดิคิงคองได้สอนประโยคหนึ่งให้เขาเสมอผู้กล้าที่พบกับถนนแคบๆชนะ กู่หลานกดอัญมณีเงินบนหัวของเขาและในทันทีต่อมาเขาก็โอนไปยังแท้งซานโดยตรงและในเวลานี้หอกเทพไฟฟ้าก็กลายเป็นกริชในเวลาที่เหมาะสมโดยมุ่งตรงไปที่แท้งซาน กู่หลานอาจกล่าวได้ว่าทำงานหนักมากแต่ท้ายที่สุดมีความแตกต่างมากเกินไปในการฝึกฝนในสายตาของแท้งซานซึ่งเป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อยู่แล้วกลอุบายของกู่หลานเหล่านี้เปรียบเสมือนเด็กๆที่เล่น ถ้าไม่ใช่เพื่อซ่อนความแข็งแกร่งของเขาเขาจะทำให้กู่หลานต่อหน้าเขาดูเหมือนปีศาจหมู ดังนั้นถังซานจึงหยิบกริชเทพไฟฟ้าที่ถูกแทงใส่เขาและในขณะที่ผิวทั้งสามสัมผัสกันอาการชาก็เกิดขึ้นและดวงตาเทพไฟฟ้าและกู่หลานก็เหมือนกับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านร่างกายของถังซาน